หลายคนที่คาดหวังกับนวัตกรรมนี้ เคยถามมานะคะว่าภูมิคุ้มกันบำบัดที่ว่านี้จะสามารถช่วยคนที่ติดเชื้อ HIV จนทำให้เชื้อ HIV หมดฤทธิ์ลงได้หรือไม่ นี่เป็นคำถามนะคะ ที่บอกว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกของโลกเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้ที่ทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ เอชไอ
ครับ
วี เนี่ย เชื้อหมดฤทธิ์มันคืออะไรคะ
ครับ หมดฤทธิ์ก็คือว่าเราบอกไม่ได้ว่ามี HIV หรือเปล่า แต่มันไม่แสดงอาการแล้วนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดนะครับ
ค่ะ
สามสิบเก้า ปีที่ผ่านมาทั่วโลกเขาก็ใช้ยาต้านไวรัสนะครับ แต่มีผลข้างเคียงเยอะมาก ทั้งระยะสั้นระยะยาว อาจจะทำให้เชื้อ HIV มันลดลงไปจนตรวจไม่พบ แต่สุขภาพก็ไม่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั่วโลกก็พยายามหาสิ่งใหม่ ก็คือหาวิธีการที่ไม่ใช่ยาต้านไวรัส
ค่ะ
เพื่อทำให้ HIV ตรวจไม่เจอนะ
ค่ะ
หรือหมดฤทธิ์หรือไม่มีแล้วก็ได้
เรียกว่า functional cure นี่เอง
เรียกว่า functional cure ของเราแปลว่าหมดฤทธิ์นะครับ
ค่ะ
คือใช้นวัตกรรมของเราในในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ใหม่นะครับคนที่ยังไม่ใช้ยาต้าน
ค่ะ
คนเหล่านี้อาจจะตรวจพบแล้วแต่หมอยังไม่ใช้ยาต้าน
มีตัวอย่างคนเหล่านี้ไหมคะ
มีครับว่าเรามาดูกันเลยครับ ก็จะมีคุณ เอ็ม นะครับ
ติดเชื้อ
ตรวจไม่พบเชื้อแล้วเป็นเวลาสี่ปีนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาต้านอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณ เค เราตรวจเชื้อ HIV เขา สิบหก เดือน ตรวจเชื้อ HIV เขา สิบแปด ครั้ง
ค่ะ
เพื่อจะให้แน่ใจว่าเขาไม่ไม่ไม่มีเชื้อ HIV จริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกรายหนึ่งก็คือคุณ L นะฮะก็ตรวจเชื้อไม่พบมาแล้วเป็นเวลา เก้า เดือนนะครับ คือที่เราบอกว่าเป็นเป็นคนที่หมดฤทธิ์เนี่ย จริงๆเนี่ยผมอยากจะเข้าข้างตัวเองนะ คนที่ตรวจ สิบแปด ครั้งในเวลา สิบหก สิบหก เดือน แล้วตรวจไม่เจอเชื้อ ทั้งที่เขาเคยมีเชื้ออยู่ เราจะบอกได้ไหมว่าเขาเชื้อหมดแล้ว ถ้าหากว่าหมดจริงๆนี่คือเขาหายจากเอดส์นะ
ค่ะ
แต่พวกเราก็บอกไม่ได้ เพราะว่า
ค่ะ
เขาก็ยังมีแอนติบอดีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นก็รอดูต่อ
ค่ะ